สวัสดีเช้าวันพฤหัสด้วยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ คือใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0869292597 นะครับ คือเป็นเบอร์แอดมินของน้องแบงค์เองนะครับ ชื่อว่าพี่บัตรนะครับเรียกว่าพี่บัตรนะท่านผู้ชมนะครับ ก็คือถ้าสนใจแต่วันนี้น้องแบงค์มาปล่อยเป็นเซตนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเซต ถ้าโทรมาบอกว่าสนใจเซตที่1นะครับ เซตที่1นะครับ มีต้นอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม ก็คือน้องแบงค์เนี่ยจะส่งปลายทางด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นแรกนะครับเซตที่1นพเก้านะครับ ปลาบู่ทอง ผีเสื้อสมุทรนะครับ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ มงคลทรัพย์นะครับ เซตนี้เอาไป380 บาท โอ้โห เซตที่1 380 บาท ถูกมากนะท่านผู้ชมนะครับ แค่นพเก้านี่ก็ตีว่า150แล้วนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็2ต้นนะ ก็อยู่ที่ประมาณ150 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ ก็คือคุ้มมากนะ เซตที่1ผ่านไปแล้ว มาดูเซตที่2กันบ้างนะครับ เซตที่2มี6ต้นนะ ให้ราคา380 บาทเท่ากันเป็นราคารวมส่งนะครับ อันนี้เป็นเซตที่2นะครับเซตที่2บอกแอดมินน้องแบงค์นะครับว่าสนใจเซตไหนนะครับ เซตที่2มีเกษตรศาสตร์นะครับ พีเพกนะครับ เป็นบอนเก่านะ แล้วก็ลูกไม้ที่น้องแบงค์ไม่ทราบชื่อให้เป็นลูกไม้ไป สวยมากนะครับ ลูกไม้มีลูกไม้กระดูกดำจุดๆกับลูกไม้หน้าเปิดนะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็บ่อเงินท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็นางสวาหะต้นบักเริ่มเติมเลยนะเซตที่2ผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวไปดูเซตที่3กันดีกว่า เซตที่3ก็388 บาทเท่ากันนะ คุ้มมากท่านผู้ชมดูครับ ต้นนี้เจ้าพญานาหมื่นนะครับ ผีเสื้อสมุทรตะวันชิงภพนะครับดำๆมืดๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สีบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ทวีลาภท่านผู้ชมนะครับ เซตนี้388 บาทเท่ากันนะครับ ได้5ต้นนะ ต้นใหญ่มากท่านผู้ชม เซตต่อไปเป็นเซตที่4นะครับ380 บาทเท่ากันนะท่านผู้ชมนะครับ จะได้ต้นเงินแสนนะครับ องคุริมานนะครับ หมอจินดา ทวีลาภนะครับ แล้วก็ผีเสื้อสมุทรนะครับ นี่ 380 บาทเท่ากันนะครับ ถ้าโทรมาบอกแอดมินน้องแบงค์ว่าสนใจเซตที่ 4 เซตที่ 5 นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับเซตสุดท้ายแล้วนะครับ มีอยู่ 5 เซตนะครับ รีบโทรมาก่อนนะท่านผู้ชมนะครับ แบงค์ให้สิทธิ์คนที่โทรเอยแอดมินให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ ต้นนี้พิเภกนะครับท่านผู้ชม นางรากสด โอ้โห นางเสือดาวนะครับ ไก่อัมพันธ์ สีบุรีรัมย์นะครับ นี่ อันนี้เป็นเซตที่ 5 นะครับ คุ้มมากเซตนี้นะครับ มี 5 ต้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0869292597 นะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์พิมพ์เบอร์ใต้นะครับ วันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ